ถ้าเราพูดถึงแผน Long Ball Counter หลายคนจะนึกถึงความ
Anyone's game, nil-nil.
รวดเร็วในการ
Platini touches it back.
เปลี่ยนจากรับเป็นรุก
Isco.
การใช้จังหวะบอลยาวทะลุหลังคู่แข่งหรือการวางบอลจากแดนลึกไปหากองหน้าทันที
Pedri, very much a man of this moment.
แต่สิ่งที่ทำให้แผน สี่หนึ่ง
Platini.
สาม สอง แตกต่างออกไป คือการบาลานซ์ตรงกลางของสนาม และการมีตัวรุกสองชั้นที่พร้อมทำเกมสวนกลับให้ต่อเนื่อง ไม่ใช่ แค่บอลยาวแล้วจบ
He is just caressing the ball.
หนึ่ง. โครงสร้างกองกลางหัวใจ
Oh, good read.
สำคัญ
That was well played,
ในแผนนี้จะมีดี
well stopped.
เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวบวก
Looking for the run.
ซี เอ็ม เอฟ หนึ่ง ตัว บวก เอ เอ็ม เอฟสอง
He have an assist to his name.
ตัว ดี เอ็ม เอฟ เป็นจุดสมดุลหลัก
Platini
คอยสกัดคอยเก็บบอลสอง
knocks it into space.
และเป็นตัวเปิดบอลยาวไปด้านบน
Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
ถ้าเจอตัวดี เอ็ม เอฟ ที่มีค่าส่งบอลยาวแม่นๆ
Well, that might be that, Peter.
จะยิ่งเข้ากับสไตล์ long ball ได้ดีมาก
Maybe both sides. Shapes to shoot!
ซี เอ็ม เอฟ ตำแหน่งนี้ทำหน้าที่กึ่งเชื่อมเกม กับคอยไล่บี้กลาง
Leading by two, and the finishing line in sight.
สนาม ไม่ได้รุกสูงเท่า เอ เอ็ม เอฟ และไม่ได้ต่ำสุดเหมือน ดี เอ็ม เอฟ จึงเหมือนตัวกลางที่คอยช่วยปรับจังหวะ
Tchouameni
เอ เอ็ม เอฟสองตัว
to the last five minutes.
จุดเด่นที่สุดของแผนนี้เลย เพราะ เอ เอ็ม เอฟ คู่ สามารถวิ่งหาพื้นที่ระหว่างกองกลางกับกองหลังคู่แข่งได้ตลอดเวลา
And the shot's on here.
เวลาโต้กลับ พวกเขาจะเป็นเหมือน ตัวรับบอลด่านแรกจากการวางยาวก่อนส่งต่อไปหากองหน้า
Pedri stood his ground strongly.
อีกที
Was only too happy to help out in defence.
สอง. คู่กองหน้าตัวจบที่มีมิติมากขึ้นเดิม
He's dealt with that.
การมีกองหน้า สอง ตัวใน
Batistuta.
Long Ball Counter ทำ ให้การโจมตีดูหลากหลายมาก
Well, there was an element of promise insofar as they kept the ball well, but
ขึ้น กองหน้าที่ผมใช้ ตัวหนึ่งอาจ
they did very little with it.
จะเป็นพวก Deep Lying Forward ไว้ดึงตัวลงมารับบอล อีกตัวอาจเป็นสไตล์ Goal Poacher ที่วิ่งหาพื้นที่ว่าง ทันทีที่บอลถูกโหม่งหรือจ่ายทะลุมา
Passing is crisp and sharp. Cruyff.
เวลาสวนกลับมันจึงไม่ใช่การพุ่งไปข้างหน้าแบบลำพัง
Look at the space.
แต่เป็นการโจมตีที่มีคู่หู
Going vertical.
ช่วยสร้างแรงกดดันต่อแนว รับ
It's Michel Platini.
สาม. จุดแข็งของแผน สวนกลับเป็นชั้นๆ ไม่ใช่บอลยาวไปถึงกองหน้าเลย
Isco.
แต่มีเอ
Oh, it's a promising build-up, this.
เอ็ม เอฟเป็นชั้นกลางรับบอลและทำชิ่งก่อนถึงกองหน้า
Plenty of really nice passing.
การเติมเกมรุกตรง กลางดุดัน
Very nicely done.
สอง เอ เอ็มเอฟ
And he's managed to get free.
บวกสองซี เอฟ รวมกันเป็น สี่ ตัวในพื้นที่สุดท้าย ทำให้คู่แข่งตั้งรับยาก
Good alertness.
บาลานซ์เกมรับ การมี ดี เอ็ม เอฟคุมอยู่ด้านหน้า
Now it's Neymar.
back four ช่วยลดความเสี่ยงเวลาเสียบอล
He's found a way through.
ความยืดหยุ่น
And it's Wirtz.
สามารถปรับให้ เอ เอ็ม เอฟ คนหนึ่งเล่นกว้างเหมือนปีกได้ หรือให้ ซี เอ็ม เอฟเติมขึ้นมาเป็น box to box ก็ได้
Oh, sweet feet. Chance, surely!
สี่. จุดอ่อนที่ต้อง ระวัง
Really needed it.
พื้นที่ริม เส้น
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
เนื่องจากแผนนี้ ไม่มีปีกจริง ๆคู่แข่งที่เล่น wide play หรือ
That'll have stirred a little.
มี full back เติมเก่ง อาจเจาะจากด้านข้างได้ง่าย ภาระหนักของดี
Barcelona go into the lead.
เอ็ม เอฟ เพราะเขาเป็นตัวตัด เกมหลัก
Well, they've done the hard part now, Peter.
ถ้าโดน press เร็วๆ หรือเจอมิดฟิลด์คู่
Can they cling on?
แข่งวิ่งทะลุ
Or even better, can they get another?
ดี เอ็ม เอฟ อาจหลุดไปเจอแนวรับทันที การประสานงานของคู่กองหน้า ถ้าเลือกนักเตะที่เล่นสไตล์ซ้ำกัน เกินไป
Great ball, and he's in here.
เช่น Target Man สอง คน เกมรุกอาจตันและขาดความหลากหลาย
Pedri! Good passes.
ห้า การเล่นให้แผนนี้มี ประสิทธิภาพ
Driving forward.
ใช้ ดี เอ็ม เอฟ ที่มีค่าส่งบอลยาวแม่น
Perfectly measured that. Great chance!
ๆ อย่างพวก Playmaker หรือ Anchorman ที่เปิดเกมยาว
Scope is the distributor-in-chief, always looking for movers.
ได้ดี เลือก เอ เอ็ม เอฟ ที่วิ่งหาพื้นที่และเล่นบอลจังหวะเดียวเก่ง จะทำให้การสวนกลับไหลลื่น
Now this could be a chance. Can he finish?
คู่กองหน้าเลือกให้ ต่างสไตล์กัน
one nil the score.
จะสร้างความ อันตรายได้มากที่สุด
Nicely shaped ball. And he's in on goal.
ควรใช้ฟูลแบ็กที่มีสปีดและอ่านเกมดี
He's
เพราะพวกเขาจะต้องรับผิดชอบด้านกว้าง
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
มากกว่าใน แผนที่มีปีก บทสรุป แผน Long Ball Counter สี่หนึ่งสามสอง
And here's Eto'o.
เป็นเหมือนการ ผสมระหว่าง
Might be danger here.
ความรวดเร็วของบอลยาว
Chance for a shot!
กับความหนาแน่นตรงกลางสนาม
Lovely pass, but can he get there?
จุดแข็งคือสามารถสวนกลับได้หลายชั้น
Nesta.
และทำให้เกมรุกดูมีความหลากหลาย
Tchouameni.
แต่ก็ต้องระวังการป้องกันริมเส้น
Van Bronckhorst.
และการจัดการแดนกลางไม่ให้ปล่อยคู่แข่งเล่นง่าย
And it's Iniesta.
เกินไป
Barcelona looking to pass their way through.
ถ้าเลือกนักเตะเหมาะสม และเข้าใจการประสานงานของกองหน้ากับคู่กองหน้า
Iniesta. Iniesta!
แผนนี้จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทั้ง ดุดันและยืดหยุ่น
Barcelona really should be happy to let this half run out now and, and go again second.
สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมสวนกลับใน eFootball สองพันยี่สิบหก เลยครับ
Van Bronckhorst.
หากคอนเทนต์นี้ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากไลค์
Now it's Isco. Now it's Mbappe.
กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
Now it's Platini.
ขอบคุณครับ